สวัสดีครับ ตามติดชีวิตยางพาราวันนี้ผมประธานสั่งงานเหมือนเดิมครับ ลงพื้นที่สวนยางหลายๆ สวนยังไม่เปิดกรีดนะครับ อย่างสวนนี้นี่ครับ น้ำยังเต็มถ้วยอยู่เลย ยังไม่เปิดเลย ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นเริ่มเปิดแล้ว ปริมาณยางยังน้อยอยู่ เพราะว่าเปิดแล้วไม่มีน้ำยาง มีออกมาแค่นิดหน่อย กรีดแล้วมีน้ำยางได้น้อยมาก ก็เลยยังไม่ค่อยมีผลผลิตออกมาตามที่คาดไว้นะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วแหละ แต่ว่าต้นยางยังไม่ได้น้ำสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีผลผลิตออกมาเยอะตอนไหน ตอนนี้ต่างคนต่างก็ต้องการยาง พ่อค้าก็ต้องการยาง โรงงานก็ต้องการยาง เกษตรกรก็อยากได้ยางออกมาเพื่อที่จะขายนะครับ ราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาหน่อยนึง ก็เป็นข่าวดี แต่ไม่รู้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ฝากไว้ครับ ตามติดชีวิตยางพารา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ